สวัสดีพี่ๆ MN Trader ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการวิเคราะห์กราฟในอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นทิศทางไหนนะครับ ภาพแรกผมเปิดมาใน Time Frame Week นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ พี่ๆก็ลองฟังแล้วเอาไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ Time Frame Week นะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดเครื่องมือ Sto ขึ้นมาเพิ่มนะครับ Sto กำลังงัดเลยนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังติด sell อยู่นะครับ ผมเนี่ยแหละครับติด sell อยู่นะครับ Sto งัดขึ้นมาน่ากลัวมากเลยนะครับ ส่วน RSI ก็อยู่ในระดับที่ยกขึ้นมาระดับ 50 นะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับ แล้วก็ แท่งเขียวเนี่ยเต็มคาราเบลมากนะครับ ตันๆเลยนะครับ ไส้ไม่มีเลยนะครับ มีแค่ข้างล่างเองนะครับ จากการที่เขาถีบขึ้นมาจากแนวรับข้างล่างนะครับ ถือว่าขึ้นมา โอ้ เยอะมากเลยนะครับ 4,000 จุด 5,000 จุดได้เลยนะครับเนี่ย อ่ะ ไป Time Frame Day โอ้โห Time Frame Day ก็เช่นกันนะครับ ดูครับ แท่งเขียวของเขาครับ ไม่เหลือไส้เลยนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับ มีแค่จุดชนวนนิดเดียวเองนะครับ เนี่ย เส้นชนวนนิดเดียวเองครับ โอ้โห เต็มกำลังมากเลยนะครับ ผมไป backtest ดูนะครับ เมื่อคืนผมหลับนะครับ มันพุ่งไปช่วง ตี 4 ตี 5นะครับ ก่อนตลาดปิด โอ้โห เกี่ยวไม้ sell ข้างบนผมไปอีก หนักเลยตอนนี้ เฮ้ย ดันทุลัง <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้ดูว่าทำไมผมถึงให้ SL แถว 1854 นะครับ ในซิกนะครับ ก็ time frame week เนาะ time frame week เราไปดูกัน นี่นะครับ โซนนี้นะครับ 1853 นะครับ ตรงนี้จะเป็นปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันอยู่ที่ 1853 นะครับ ผมก็เลยให้เผื่อไปอีก 100 จุด มันก็ยังขึ้นมากินนะครับ ขึ้นมาไปถึง 56 เลยนะครับ นั้นโซนถัดไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับ 1860 นะครับ ปลายไส้นี้นะครับ โซนต้านเนาะ โซนต้าน 1860 นะครับ หากทะลุไปอีกก็จะเป็นนี่เลย 1869 ถึง 1870 นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาระดับประมาณนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้ใน time frame week นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมให้ SL ถึงประมาณนี้นะ แต่ตลาดมัน อะไรก็ไม่รู้นะครับ ข่าวดันขึ้นไปเฉยเลย ทั้งที่ เศรษฐกิจเขาดีนะ PMI อะไรก็ออกมาดีนะครับ ดันมาเอาเรื่องเลย สงสัยมันรู้นะครับ มันรู้จุด SL นะครับ <coughs> ก็นี่เลยพอดีเลยเนี่ย ตอนเนี้ย แนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะอยู่ปลายไส้เทียนนี้นะครับ อันนี้ลักจำไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่ตีแนวรับแนวต้านไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็จะบอกอยู่นะครับ นี่เลยปลายไส้นี้นะครับ ก็จะตรงอยู่ที่ 1860 นะครับ ตอนนี้น้องก็เดินทางมาที่ 1856 แล้วนะครับ 1856 นะครับ และอีกถัดไปก็จะเป็นนี่ 1866 1860 นี่นะครับ ไล่ขึ้นมาจนถึงนี่เลย 1870 นะครับ พีคเลยนะครับ ก็จะเป็น 1890 โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพ ไม่อยากจะนึกภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ฟิโบวัดดูนะครับ <coughs> ใน time frame 4 ชั่วโมง นี่ดูนะครับ ผมใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ผมลากจาก high นี้นะครับ วัดที่สวิงล่างสุดตรงนี้นะครับ high นี้ก็อยู่ที่บริเวณ 18 18 1889 ถึง 1890 นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ปัจจุบันน้องมาอยู่โซนนี้แล้วนะครับ 61.8 นะครับ 61.8 นะครับ เป็นโซนต้านนะครับ เป็นโซนต้านที่น้องเดินทางมาถึงแล้วนะครับ <coughs> อีกทีก็ 1860 นะครับ ตอนนี้นะครับ โซนต้านนี้นะครับ ว่าจะต้านอยู่หรือเปล่านะครับ หากทะลุตรงนี้ไปได้ก็มานี่เลยนะครับ 1870 นะครับ 1870 นี่ผมใช้ฟิโบวัดเนาะ เนี่ย มันก็จะอยู่ระดับของเขาพอดีนะครับ ซึ่งต้องรอสัญญาณกลับตัวอย่างเดียวเลยนะครับ สมมติลองใช้วัดจาก 1870 ดูซิ ก็อยู่ในระดับ 0.786 ก็เป็นระดับฟิโบสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะพอลุ้นได้ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะครับ เต็มที่ก็ที่นี่นะครับ 1860 นะครับสำหรับคนที่พอร์ตว่างนะครับ รอสัญญาณกลับตัวในบริเวณโซนนี้นะครับ 1860 นะครับ ว่ามีไหม ถ้ามีก็เข้า sell นะครับ นะครับ โซนนี้นะครับ อันนี้แผน sell เนาะ แผน sell ก็ตรงนี้ ซึ่งเนี่ยมันเดินทางมาพอดีละนะครับ เดินทางมาพอดีละ คราวนี้โอ้ยลบเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไหวอยู่ ยังพอไหวอยู่นะครับ มาทวนการเดินทางของน้องนะครับ เขาเดินทางนะครับ จากข้างล่างนะครับ 180607 ขึ้นมานะครับ เบรกขึ้นมานะครับ กราฟขาดตรงนี้นะครับ เปิด gap นะครับ เบรกขึ้นมาแล้วก็ย่อตรงนี้นะครับ เป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับเนี่ย1830 นะครับ 2930 บริเวณโซนนี้นะครับ ไม่หลุดเลยนะครับ ย่อลงมาไม่หลุดนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นมาพักตรงนี้นะครับ ไปอีกนะครับ เบรกอีกนะครับทำ high เหนือครับ higher high ไปอีกนะครับ แล้วก็ย่อลงมาเนี่ย แท่งเนี้ย เนี่ยโอ้โหจะถึง TP ผมอยู่แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะมันไม่ปิดให้อ่ะ แล้วก็ไปยาวเลยนะครับไปยาวเลย เคืองมากนะครับโกรธตัวเองด้วยนะครับที่ไม่ยอมปิดนะครับเพราะว่า เราตั้งใจว่าจะเก็บ TP ตรงนี้นะครับ คือโซนนี้ไม้ผมเยอะมากเลยบอกเลยเนี่ยโซนเนี้ยไม้ผมเยอะมากผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับก็เลยอัดตรงนี้เยอะเลยนะครับ กะจะมาปิด TP 1นะครับไม่ถึงโอ้โหทั้งที่นะครับ ดูนะครับ นี่ time frame H1 นะ เนี่ยแท่งเนี้ย ก็แทบจะ confirm แล้วนะครับเพราะว่ามันปิดกลืนกินลงมานะครับแต่มีไส้ข้าง ย้อนขึ้นมานะครับ ย้อนขึ้นมาผมก็ใส่เพิ่มอีกนะครับ เนี่ยแล้วแท่งเนี้ยมันแทบจะ confirm แล้วนะครับเพราะมันหลุดลงมาแล้วนะครับหลุดปิดต่ำกว่าพวกนี้เลยนะครับ จนมันทิ่มลงมาถึงขนาดนี้ครับช่วงข่าวนะครับ บวกฟ้าแสบตามากนะครับ แต่ไม่ถึง TP ไม่เกี่ยวโอ้โหผมยอมเลย จริงๆนะครับ แต่เขาไม่หลุดเขาไม่หลุดตัวนี้นะครับ ก็เป็นโซน ที่เขาสร้างแนวรับไว้ตรงที่เขาเบรกขึ้นมานี่นะครับ แล้วคราวนี้ไปยาวเลยนะ แผนถัดไปเราไปรอ sell โซนนู้นนะครับ1860รอสัญญาณกลับตัวนะครับ รอสัญญาณกลับตัวเราถึงจะเข้า sell นะครับ ส่วนผมก็คงต้องยื้ออยู่นะครับ แผน buy เหรอ ก็ แผน buy ก็คงต้องเป็นโซนนี้นะครับ1850ถึง1852นะครับ1849ถึง1852นะครับโซนที่เขาเบรกขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ เบรกขึ้นมาก็อาจจะมีการย่อพักตัวลงมานะครับเพื่อเคลียร์สถานะ RSI ก็ต้องดูว่าตรงนี้จะรับอยู่หรือเปล่า นะครับถ้ารับไม่อยู่ก็ต้องมาข้างล่างเลยนะครับ183040ตรงนี้นะครับที่เขาได้สร้างไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแนวรับนะครับ2ขั้นนะครับถัดมาก็คงต้องเป็นที่เดิมที่เขาไม่หลุดนะครับ นี่เลยโซนนี้นะครับ1830ถึง1833นะครับบริเวณนี้ ให้ถึง29เลยเผื่อ SL นะครับ3โซนนี้นะครับจะเป็นแนวรับของเรานะครับส่วนแนวต้านของเรานะครับก็จะเป็นที่18กินเลยกินเลยเดี๋ยวเข้าไปกิน ก็ จะเป็นนี่นะครับ1860นะครับ1867นะครับแล้วก็1870นะครับ อุ้ย1870ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนต้านนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะ มีสัญญาณกลับตัวให้ไหมนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ต้องรอดูว่าวันจันทร์เขาจะยังไงนะครับ ช่วงเช้าตลาดเอเชียจะพักตัวลงมาไหมนะครับ พักตัวก็รอเอาบายสั้นๆแถวๆนี้นะครับ ซึ่ง อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ โซนนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้บายเนี่ย รอบายก็จะเป็นโซน อ๋อ มีโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ 1843 นะครับ ไปดูสิ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ 43 ถึง 45 นะครับ ตรงนี้อีก โอ้โห แนวรับเยอะนะครับ กว่าจะลงมานะครับ เอ้ย จะปิดแก็ปให้ฉันเมื่อไหร่เนี่ย รออยู่นะเนี่ย เนี่ย 1820 เนี่ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอ้โห เต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วเนี่ย ก็ยังมั่นใจ ก็ไม่ใช่เรียกว่ามั่นใจ ยังเชื่อใจว่ามันยังไงก็ต้องลงมาปิด แต่เมื่อไหร่แค่นั้นแหละ นะครับ ผมก็จะพยายามโฮมันไว้นะครับ MM ไว้นะครับ ถึงวันนั้นแล้วจะเฮให้ลั่นบ้านเลยนะครับ ภาพใหญ่มันก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่มันฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ ประมาณ 50% นะเกือบ 50% ของทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลบให้หมดเลย วัดฟีโบดิ ตั้งแต่ปลายยอด เนี่ย เดินทางมาระดับ นี้ละ 38.2 นะครับ เนี่ย โซนต้านเนี่ย 65 เนี่ย ถ้าหลุด 60 ก็ไป 65 อ่ะ เนี่ย โซนเนี้ย หนาอยู่นะ หนาอยู่นะ รอดูวันจันทร์นะครับ ว่าเขาจะ ให้เราเทรดกันหน้าไหนแบบไหนนะครับ แต่ RSI มันตึงหมดแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะรอ sell ดีกว่านะครับ buy น่าจะไม่ค่อยโอเคนะครับ รอ sell ดีกว่านะครับ เก็บเป็นช่วงเป็นช่วงไปดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ยังมีไม้ค้างอยู่นะครับ ก็ MM ให้ดีนะครับ พยายาม MM ไว้นะครับ แล้วก็ขออภัยจริงๆนะครับ กับสำหรับทุกคนที่ยัง ค้าง sell หรือว่าติด sell นะครับ ผมก็พยายามพิมพ์ตลอดนะครับ ว่าแล้วแต่นะครับ ทุกคนสามารถเก็บกำไรได้เลยนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับ เพราะว่า พอร์ตแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ พอร์ตแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะนั้นผมมีแผนของผม ผมก็จะ พยายามทำตามแผนนะครับ มั่นใจในแบบของผม ซึ่ง เราเป็นคนให้ sig อ่ะมันก็มีส่วนที่ผิดนะครับ ที่ดันทุลังนะครับ พาให้ทุกคน ไม่ปิดตามไปด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับ เดี๋ยววันจันทร์แก้กันใหม่นะครับ แก้กันใหม่ ใครยอมแพ้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันจันทร์แก้กันใหม่นะครับ ตามนี้ครับแผนตามนี้เลย ผมเนี่ยลบเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เกือบ 3,000 เหรียญได้แล้วนะครับ <laughs> ถ้ามันจะเบรกขึ้นอีกอ่ะ ก็คงต้องแก้นะครับ งานแก้ต้องเข้าแล้วนะครับ อ่ะ ตามนี้ครับ สู้ๆครับทุกท่านนะครับ คนเรานะครับ มันมีแพ้มีชนะ มีพลาดกันบ้างนะครับ แล้วก็มีชนะกันบ้างนะครับ ก็ อยู่ในตลาดนี้ให้ได้นะครับ ขอให้คน สู้ๆนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ สู้ด้วยกัน ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ